ตอนนี้ซีรีส์เขมจิราต้องรอดดำเนินมาถึง EP 8 แล้วครับ บอกเลยว่ากำลังเดือดๆเลย แต่มันจะมีเรื่องหนึ่งครับทุกคนที่ผมรู้สึกคุ้นๆเหมือนเคยอ่านเจอมาเว้ย มันเกี่ยวกับตำนานคำสาปตระกูลหรือว่า Family Curse อะแล้วตำนานเนี้ยมันนำไปสอดคล้องกับในเรื่องเขมจิราต้องรอดนี่แหละครับ เลยอยากเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง และตอนนี้ทุกคนสามารถรับชมเขมจิราต้องรอดครับได้ทางช่องONE31ครับทุกวันเสาร์ 3 ทุ่มครึ่งและดูแบบเวอร์ชัน UNcut ตอน 4 ทุ่มครึ่งได้บนiQIYI นะครับมันมีตำนานหนึ่งครับทุกคนเป็นเรื่องของตระกูลใหญ่ที่รุ่งเรืองเมื่อหลายร้อยปีก่อนเว้ยแต่เบื้องหลังเนี่ยกลับเต็มไปด้วยความโหดร้ายและเล่ห์กล หัวหน้าของตระกูลเนี้ยเคยสังหารผู้คนเพราะความโลภและความรักที่ผิดบาปครับและว่ากันว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งถูกล่อลวงและถูกฆ่าชีวิตไปอย่างไม่เป็นธรรมก่อนตายเนี่ยเธอสาบานเลยว่าจะขอตามหลอกหลอนลูกหลานของตระกูลนี้เนี่ยไปทุกชาติภพครับและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคำสาปของตระกูลมันก็เกิดขึ้นครับรุ่นต่อรุ่นของตระกูลนี้ต้องเผชิญเคราะห์กรรมที่ไม่ซ้ำกันครับและถ้าคนในตระกูลนี้เป็นผู้หญิงมันจะต้องเจอกับความรักที่ไม่สมหวัง ส่วนถ้าคนในตระกูลนี้เป็นผู้ชายครับส่วนใหญ่จะเสียชีวิตก่อนอายุ 21 ปีครับไม่ว่าจะด้วยอุบัติเหตุล้มป่วย หรือแม้แต่กระทั่งการหายตัวไปอย่างลึกลับครับและบางตำนานบอกว่าทุกครั้งที่ถึงกำหนดเนี่ยผีหญิงสาวจากอดีตครับจะมาปรากฏกายเพื่อทวงสัญญาที่เคยให้ไว้ก่อนตายครับแม้จะมีผู้เชี่ยวชาญทางไสยศาสตร์ครับและพระเกจิหลายรูปเนี่ยพยายามแก้คำสาปนี้แต่ไม่เคยสำเร็จเลยครับเพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของวิญญาณ แต่เป็นห่วงกรรมที่ถูกสร้างไว้ด้วยความผิดบาปที่รุนแรงเกินแก้ครับและสุดท้ายนะครับทุกคนสามารถรับชมเขมจิราต้องรอดแบบเวอร์ชัน UNcut ได้ที่ iQIYI ที่เดียวเท่านั้นนะครับ